งูใหญ่หนูเข้าหนูก่อน
ได้เอาถุง
เอาโชว์ก่อนพ่อจะอ่านมาเขาจะได้เห็นเอาเอาถุงมา หน่อย
ถุง อืมมันเริ่ม เปิดมีเราตรง
เอาแล้ว ฮะ คน ของจริง คน
มายัง งบน้อยมาทางนี้เลย
ต้นของต้น
โอเค
ต้นแล้วไหน
ไม่รู้จะรีวิวได้กี่นาทีนะเนี่ยพี่
อืม
มืดมาละ
กินเลย กินเลย
มืดมาละจ้ะ อยู่ตรงไหนใช่ไหม มืดมาเลย มืด
ใส่ติดตั้งกี่
เออเดี๋ยวโชว์ให้ลูกค้าดูก่อน ใครอยากได้งานแบ่งนะพี่
ตอนตอนหลัง
จะใส่สีอะไร
มุดแล้วก็
เห็นถุงไม่ได้เลยเข้าในถุงอย่างเดียวเลย พระไซเลยคุณพี่ สิบห้าโลพันสามนะคะ ใครอยากลองอ่ะพี่แบบเอออยากลองดูก่อนว่าฉันขายดีไหมนะ เอาแบบไป แขวนเล็กๆน้อยๆหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ พันสามค่ะเอาไปลองก่อน สวัสดีค่ะคุณพี่วันอาทิตย์ก็ไม่หยุดขยันอีกแล้วนะคะ ขยันนะช่วงนี้ วันไหนก็ขายพี่ ทำงานแรกๆไม่เคยหยุดเลยนะ ไม่มีวันหยุดด้วยนะ แล้วก็เริ่มมาหยุดทุกวันที่สิบหกละ เสร็จก็เริ่มมาหยุดทุกวันที่หนึ่งกับสิบหก สิบห้ากิโลประมาณหกสิบตัวบวกลบค่ะ สิบห้ากิโล หนึ่งพันสามร้อย บาท คุณพี่จะได้ประมาณหกสิบตัวบวกลบนะคะ เพราะว่าชั่งกิโลนะ ไซส์จะเริ่มตั้งแต่ S M L ไม่เกิน เอ็กซ์ แอล นะ เอ็กซ์ แอล อะไรประมาณเนี้ยพี่ เอ็กซ์ เอส ก็มีนะ เอ็กซ์ เอส อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวโชว์ให้ดูสักหนึ่งแมตช์ก่อน เผื่อใครอยากได้งานแบ่งหรือใครจะเอากระสอบนี้เลยก็ได้นะ กระสอบนี้เลยก็ได้ กระสอบนี้ก็จะ สามพันเจ็ดร้อย นะคะ เอ้ย เดี๋ยวนะ พูดผิด เดี๋ยวนะ ป้ายห้อย ใครรับแจ้งได้อยากรับงานแบ่งหรือว่าอยากได้งานกระสอบนะคะ ป้ายห้อยอยู่เลยค่ะ คัดเอาตัวสวยๆก็ได้แล้วเนี่ยพี่
ใครกลัวว่าเออไม่พอขายงานแบ่งก็เอายกก้อนไปเลย
โอ้ไปสามพันเจ็ดเลยก็ได้มั้งเธอของเยอะป่ะ ปกติ
อ่ะเอาไปเอาไปปกติสามพันเก้าพี่ไปสามพันเจ็ดพอช่วงนี้
โปรไปเลย เออ ช่วงนี้โปรทุกอย่างอ่ะ ลดราคาทุกอย่างเลยอ่ะ
ช่วยช่วยกันจ้ะ
ช่วยๆกันเนาะพี่เนาะ รู้สึกว่าสวย
เอาไปเลยสามพันเจ็ดใครเคยซื้อ
สามเก้า
สามพันเก้ามา มาเลย
รุ่นไหนของเยอะคือโปรให้ได้คุณพี่ เน้นแบบ เรียกว่าอะไร เน้นขายเยอะๆเอาเนาะ
ปริมาณเน้นปริมาณเพราะว่ามีจำนวนของเยอะ
เออ เยอะ
ถ้ามีน้อยก็โตไม่ได้
ใช่
มันน้อย
นี่ ใครอยากได้งานบ่งงานแบ่งนะพี่นะ พี่เมย์หันพัดลมให้หน่อยพี่เมย์ เอ้า เธอ ชมพู ป้ายห้อย ป้ายไปไหนอะเธอ
อืมใช่
เออ ป้าย <laughs> ป้ายก็จะประมาณนี้นะคะพี่ อันนี้เปิดจากกระสอบป้ายเหลืองนะ นี่ให้ดูก่อน ใครจะยกกระสอบนะคะ โปรให้ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ คุณพี่ป้ายเหลืองนะคะ เสื้อสก๊อตสำลีผู้หญิงนะคะ คุณพี่สีสดๆเลย เป็นงานสำลีบางนะ ไซส์จะไม่ใหญ่มากนะสำหรับงานผู้หญิงนะคะ ไซส์จะอยู่ประมาณ S M L เอ็กซ์ แอล นะคะ จะไม่เกินนี้นะ อาจจะมี เอ็กซ์ เอส ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากทดลองก่อน แค่มีแบ่งให้ สิบห้า กิโล หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ งาน สิบห้า กิโลก็จะได้อยู่ประมาณ หกสิบ ตัวบวกลบนะคะคุณพี่ ใครอยากใช้เยอะๆ ซื้อยกกระสอบเลยคุ้มมากๆ เพราะว่าตอนนี้ก็จัดโปรโมชั่นให้อยู่ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ป้ายห้อยอยู่เลยค่ะคุณพี่ ใครอยากได้เฮ้ยพี่อยากลอง สิบห้า กิโล หนึ่งพันสามร้อย ค่ะ
อืม
หนึ่งพันสามร้อย นะคะ เพราะว่า เอ่อ ถ้า ถ้าเป็นเราแบ่งเราจะใส่ถุงอะไรให้ด้วยนะพี่นะ แบ่งเป็น สิบห้า โลนะคะ สำหรับคนที่อยากลองเนาะ นี่เห็นไหม
ใครอยากสั่ง รีบเลยแบ่งให้สด
อืม แบ่งจากกระสอบนี้เลย ใครอยากรับกระสอบนี้พี่แจ้งได้เลยนะ สามพันเจ็ดร้อย แล้วส่งให้ฟรีนะ ถ้าเอาทั้งกระสอบนะ แต่ใครที่อยากแบ่งก็คือเดี๋ยวแบ่ง แบ่งให้เลย แบ่งให้เลย
ๆได้ค่ะ
อุ้ยดูสีดิ สียังสดที่แม่ใส่มาแทนมันสวยมาก
สีแบบสวย
ดูดิ มอสซิโน่สวยมาก
เกรด A นะ
ใช่ เราขายแต่เกรด A นะคุณพี่นะ
อืม ใครอยากได้รีบทักเลยนะ อยากซื้อซื้อ
สีแปลกๆเหมือนพี่นกเอาเลย
มันมีหลากหลายเลยหลากหลายมากหลากหลายสี
ขึ้นมาเลย <laughs> คุ้มมากพี่ต้นทุนกี่บาทเนี่ยเธอหารไป ได้ประมาณกี่ตัวสองร้อยหรอ
อืม
สามพันเจ็ดหารสองร้อย อุ้ยต้นทุนสิบแปดบาทเอง
สวยนะดูดิ ได้แค่นี้เองนะ
คุ้มมากค่ะพี่ แม่มา โอ้ยเธอ เอามาเลยตัวแรก สวยมาก
หนึ่งป้ายห้อย
โอ้โหพี่ พี่จ๋า แก๊ปสวยมาก มือหนึ่งป้ายห้อยเลยอะ คุณพี่ มือหนึ่งป้ายห้อย สติกเกอร์ยังอยู่ค่ะพี่ แบรนด์นี้เลยค่ะ แกร็บ สวยๆเลยอะ เห็นไหม บอกแล้วว่าเราขายเกรด เอ นะคะ งานเขาก็จะค่อนข้างสะอาด ผ้าก็ค่อนข้างสดค่ะ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมีบ้างแต่อยู่ในระดับที่น้อยนะคะ คุณพี่ ยกไปยังไงก็ได้กำไรค่ะ ต้นทุน สิบ กว่าบาทเท่านั้นนะ ใครเห็นคลิปนี้รีบสั่งกันได้เลยนะ ลงตลาดนัดได้ ออนไลน์ได้ ขายในห้างได้เลยค่ะ งานเกรด เอ ใครๆก็ขายได้นะคะคุณพี่ นี่สวยๆเลย เห็นไหม ใครจะแบ่งก็คือแบ่งได้เลยนะ เดี๋ยวแบ่งจากลูกนี้ให้เลย โอ้ดูป้ายดิ
สี
โอ้โห สีสดมากเลยอะเนี่ยเนาะ สีเขียวดิสวยสวยมาก เขียวนี่เหมือนไอติมในเซเว่นเลย โอ้โห แบรนด์แชปไม่สวยได้ไง
อืม
เฮ้ย งานสวยมาก
นี่ แล้วผ้าคือนุ่มๆนิ่มๆใส่สบายนะ ไม่หนาแบบไม่ได้หนาเตอะนะ
ใช่ ไม่ได้สำลีหนานะพี่เป็นงานบาง
ใช่สำลีบาง
บางตัวเป็นเลยอนนะเนี่ย
นิ่มอืม
เออ บางตัวเป็นผ้านิ่ม
ผ้านิ่มแบบใส่แบบ สบายอ่ะ
อื้อหือ ดู คุ้มมากอะ
บางตัวก็ใส่ได้ทั้งชายและหญิงเลยนะทรงมันอะอืม
เนาะ ตัวไหนแบบทรงตัวใหญ่ๆอ่ะพี่โครงๆผู้ชายใส่ได้นะ นี่เธอไปห้อง
สี
ขาวดำขาวดำ
สีคลาสสิก
นี่ สวยเลย สวยสวยเลยจ้า นะ ผ้าเลยอนกระเป๋าคู่มีบ้างไหม ไม่มีเลยค่ะคุณพี่ ไม่มีเลย เป๋าคู่ไม่มีเลยเห็นไหม สีสดจริงคุณพี่จ๋าดูเลยค่ะ เกรด เอ ผ้าเขาดีสีสดผ้าไม่ได้หนามากนะ บางตัวเป็นผ้าบางนุ่มๆเลยค่ะ ซักรีดแขวนขายได้เลยทำกำไรได้แน่นอนนะคะ มือเก่ามือใหม่เล่นได้เลยคุณพี่งานเกรด เอ ของจริงอะสีสดมากนะคะ ผ้าก็ดีค่ะพี่จ๋าไม่ได้หนาเตอะนะเนี่ย ผ้ากำลังขายเลย ยกไปหนึ่งกระสอบคือเปิดร้านเป็นเจ้าของกิจการได้เลยนะ เยอะมากๆนะคะเนี่ย โอ้ดูดิ พี่จ๋าบางตัวก็คือผู้ชายใส่ได้นะ ค่ะ รอก่อน
มีแต่ตัวแบบน่ารักน่ารักนะสี
อืม
สีสดสดก็มีสีแบบ
ดู สีสดก็มีคลุมโทน
เอ่อสีโทน
คลาสสิกมีหมดคุณพี่จ๋านะ
อืม
ตัวนี้เป็นแฟชั่นเห็นไหมงานปักสวยเลยค่ะ กระสอบละ สามพันเจ็ดร้อย บาท โปรเพิ่งโปรเมื่อกี้เลยนะพี่ ปกติขาย สามพันเก้าร้อย ไป สามพันเจ็ดร้อย ใครเอากระสอบนี้เลยก็คือส่งฟรีให้ด้วยนะคะ สามพันเจ็ดร้อย บาทส่งฟรี ใครที่อยากลองหรือว่าอยากเอาไปแบบเติมในร้านก่อน ช่วงนี้งบน้อย มีแบ่ง สิบห้า กิโล หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ
มามาแล้วมาทำไมมาทำแล้วก็เลยมาจ้ะ
โอ๊ย โอ๊ย มาลูกมา
มาทำไมจ้ะ
อุ๊ย อย่า อย่า ไม่ค่อยได้เห็นน้องออกกล้องนะพี่ตัวนี้ เขาไม่ เขาเป็นคนที่แบบขี้เขิน
เขา introvert
เป็นแมว introvert ชอบออกกล้อง
เขาไม่หัวอะไร
หาโชว์เหรอ โชว์เลยแล้วกันพี่
ใครรับมาเลยจ้ะ สวยนะพี่ดูได้เลย
ใส่แมสหน้าเดียวก่อน
อืมดูสีดิ
อะไรยกมาพี่
บางตัวยังป้ายห้อยอยู่เลย อืมดูสีนี้
ยกไปอ่ะคุ้มเนาะ
อืม
ยกกระสอบไปเลยคุ้มๆพี่ มีหมวกน่ารักด้วย เนี่ย ไซส์ไม่ใหญ่มากนะ เป็นคละไซส์นะคะ
ถ้าอยากได้ใหญ่ๆจะต้องเอาของผู้ชายพี่ของผู้ชายอะตัวไซส์ใหญ่
ผู้ชาย ผู้หญิงเนี่ย S X S ก็มีเนี่ย อย่างตัวเนี้ย ออกเป็นแฟชั่น อะ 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 นั่นแหละ หางเกี่ยวนิดนึง
กระดุมมุกก็มีนะ
นี่ สวยๆเลย
อย่างตัวเนี้ยผู้ชายได้ เนี่ยตัวใหญ่ใช่ผู้ชายได้
อืม ทรงมันใหญ่นะ ไม่มีตีเกล็ดด้านหลังอย่างเงี้ย ผู้ชายใส่ได้เลย ใครรับลูกนี้ได้เลยนะพี่ หรือใครจะลองแบ่งก่อนก็ได้นะ ผ้าบางผ้านิ่ม สวยเลย S X S เนี่ยได้เลย จะไม่ได้ใหญ่มากนะพี่นะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะ จะเป็นคละไซส์ ใครจะแบ่ง ใครจะยกลูก ยกลูกก็คุ้มนะ ได้ สามพันเจ็ดร้อย อ่ะพี่ จัดโปรแล้วนะทุกคน เอาไป ลูกค้ามาขาย สามพันเจ็ดร้อย พอ
รถเมื่อกี้แหละ
ใช่ พูดผิดก็เลยลดเลยนะคะ จัดโปร ป้ายห้อยอยู่เลยเนี่ย พี่สีสดนะ ปกติรีวิวไม่ค่อยเหลือหรอกสกอตเนี่ย ลูกค้าสั่งเยอะ ยิ่งงานแบ่งนะ ขายดีมาก หมดปุ๊บก็ต้องรีบแบ่งไว้อีกเลย เพราะว่ามีขายทั้งหน้าร้านแล้วก็ส่งนะคะ บางคนงบน้อยอย่างเงี้ยพี่ก็ อ่ะ เอาไปลองก่อน สิบห้าโล ว่าเราขายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ ปกติจะไม่มีแบ่งหรอกพี่ถ้างานไม่เยอะอะ รุ่นนี้ของมันลงเยอะนะคะ ก็เลยจะแบ่งให้นิดนึง โอ้โห สีสดเลยครับ โอ้โห ป้ายห้อยอยู่เลยเนี่ย สีสดสด สิบห้าโลพี่เอาไป พันสามพอ สิบห้ากิโล พันสามร้อยจ้ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดหัวใจให้ด้วยนะทุกคน บางตัวสกอตเล็ก บางตัวสกอตใหญ่เนี่ยพี่ สวยครับ นะสกอตใหญ่สกอตเล็ก ไปคัดไปแยกกันอีกทีพี่เนี่ยมีแฟชั่นแขนสั้นปนบ้างนะคะ ตัวนี้แขนยาว นะ เสื้อขาวมีค่ะ เสื้อขาวจะมี สองพันเก้าร้อย กับ สามพันสองร้อย คุณพี่ มีสองรุ่นเลย อยากได้ราคาไหนทักมาได้เลยค่ะ เสื้อขาวเพิ่งรีวิวไปนะเนี่ย สองสามวันนี้เอง เสื้อขาวเพิ่งรีวิวไปเลย อุ้ย ตัวนี้น่ารัก ตัวนี้ของเด็กได้ สีสดมากเลย ตัวนี้ป้ายห้อย อุ้ย ตัวนี้สวย แฟชั่น สวยๆ สีสดๆ ใครรับแจ้งได้นะพี่ รับกระสอบใหม่ก็ได้ หรือว่าใครจะรับรีวิวก็ได้ หรือใครจะลองงานแบ่งก็ได้นะ งานแบ่งก็ทักมาได้เลย
งานแบ่งมีตลอดนะเพราะว่าแบ่งไว้ตลอด
ใช่ ขายดีเนาะ แบ่งตลอดเลย
อืม
ไม่เคยขาดเลยนะ หน้าร้านลูกค้ามายกแบ่งยกแบ่งกันเยอะนะ
ลูกค้าใครมาซื้อของเห็นก็หิ้ว
เนาะ
หิ้วติดมือกันไปทุกคนเลยคนละหนึ่งถุงหนึ่งถุง
ติดไม้ติดมือ เพราะฉะนั้นมีแบ่งให้ตลอดนะคะ ว่าจะให้ดูนิดเดียวพี่ อันไหนก็สวย
เดียว
แบ่งยังไง
ให้ดูสิ
แบ่ง สิบห้า โลค่ะพี่ สิบห้า กิโล พันสามร้อย
แบงค์ไป
นะคะ
แบงค์ไปยกมาถุง ขาดู
สิบห้า โล พันสามร้อย ได้ประมาณ หกสิบ ตัวบวกลบค่ะ สิบห้า โล สามร้อย ได้ หกสิบ ตัวบวกลบ
สามร้อย
เออ
พันสาม
พันสามร้อย นี่วางบนนี้ เดี๋ยวก็อีก เลื่อนมาอีก แป๊บนึงขามันไม่มา นี่ สิบห้า โลพี่ พันสามร้อยจ้ะ ใครจะเอาถุงนี้ก็ได้เลยนะพี่เพิ่งแบ่งเลยเหมือนกัน ก็คือจะมีติดร้านไว้ตลอดเนี่ย สิบห้า โล พันสาม ได้อยู่ประมาณ หกสิบ บวกลบนะคะ ใครเอาถุงนี้พิมพ์รับ รับถุงนี้ได้เลยนะ หรือใครจะเอากระสอบรีวิวก็พิมพ์รับรีวิวมา เนี่ยป้ายห้อยค่ะ สิบห้า กิโลพี่ สิบห้า กิโล พันสาม นะ ใครจะยกกระสอบคุ้มกว่า ยกกระสอบก็จะถูกกว่านะพี่นะ ได้ทั้งกระสอบเลย กระสอบหนึ่งก็ร้อยเก้าสิบสองร้อยนะ สี่สิบห้าโล ฝั่งนี้ก็ได้เลย เห็นไหม น่ารักน่ารักเนี่ย เผื่อใครอยากรับรีวิวนะ อุ้ยมีติดสีพื้นมา แต่สวยมาก อ๋อ ดูสีดิ สวยเลยครับ สีชมพู
สีสี
อืม
สีสีชมพู
สีสวยมากเลยอะดูดิ ไป คน ใครอยากได้แบ่งก็นี่เลยจ้ะ ทักมาได้เลยจ้ะ นี่ สควอตดิ สควอตโชว์ น่าไง
ห้าโลพี่นี่
สิบห้าโล พันสามร้อย ได้หกสิบตัวบวกลบ เผื่อใครอยากได้ถุงนี้ก็รับได้เลยนะ
แบ่งไว้ตลอดนะ
ไม่มีขาดเลย
ใช่ใครแบบเอ้ยอยากสั่งงานแบ่งทักได้เลยหรือใครอยากยกลูกทักมาได้เลย
ยกลูกก็โปรคุ้มด้วยนะคะ
ไป
ไปอะไร นี่หูย สดสดเลยครับ สดสดเลย อ่ะ ใครสนใจก็คือ แคปหน้าจอมาสั่งได้เลยนะ คุณพี่เห็นไหม สีสวย สินค้าพร้อมส่งนะคะ ของเพิ่งลงเลยนะ